เทรดมานานส่วนใหญ่ขาดทุนมากกว่าทำกำไร การเทรดมันง่ายหรือมันยากนะครับ ในเมื่อมันไม่เคยง่ายเนี่ย แล้วเมื่อไหร่เราจะสำเร็จ ทำไมมันยังช่างห่างไกลซะเหลือเกินนะครับ จากคำว่าสามารถทำเงินจากตลาดได้อย่างสม่ำเสมอ หรือเรียกว่าเทรดอย่างคนประสบความสำเร็จ เราขาดอะไรกันบ้างนะครับ เรา ต้องเติมอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จั่วหัวนะครับทำหน้าปกคลิปเนาะเรียกเพื่อนๆมาชมมารับฟังเกี่ยวกับ mindset นะครับในการเทรด แล้วก็สิ่งที่ควรจะต้องเรียนรู้นะครับ เราควรที่จะทบทวนกันหน่อยนะครับ แน่นอนว่าอาจจะพูดเรื่องเดิมๆนะครับ หรืออาจจะฟังซ้ำๆนะครับ เพื่อขัดเกลานะครับ ไม่ว่าจะใครเนาะมือใหม่หรือมือเก่าก็สามารถรับฟังกันได้นะครับ ผมก็ไม่ได้มาทำเติม mindset ให้เพื่อนๆฟังนานแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ขอทบทวนความรู้กันหน่อยนะครับ ว่าเหตุใดทำไมนะครับ เรายังห่างไกลจากความสำเร็จ เริ่มจากการทบทวนข้อแรกกันก่อนนะครับ เป็นเทคนิคอลเนาะหรือเทคนิคการเทรดนะครับ หัวข้อแผนและวิธีการเทรดเนี่ยเรามีระบบที่ชัดเจนแล้วหรือยัง ถามตัวเองก่อนนะครับ การเทรดที่ผ่านๆมาเนี่ย ใช้ความรู้สึกเทรดหรือเปล่า คาดเดามันหรือเปล่านะครับ มีเหตุมีผลหรือไม่ที่เราเข้าเทรดใน ออเดอร์ออเดอร์นี้ ถ้าเราตอบตัวเองได้นะครับ มีจุดยืนที่ชัดเจน มีแผนที่ชัดเจน มีวิธีการเทรดที่ชัดเจน ต่อให้ช่วงนี้นะครับ ถึงมันจะยังไม่สามารถทำกำไรได้นะครับ แต่ถ้าเราเชื่อในระบบนะครับ ระบบเราเนี่ยแน่นอนมันมันก็ต้องมีการ ลอง back test นะครับ ลอง forward test มีการลองการเทรดแบบ real นะครับ มีการเทรดจริงนะครับ ด้วยเงินทุนที่น้อยอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็น่าจะพอรู้นะครับว่า ระบบการเทรดของเราเนี่ย จะใช้ดีในสภาวะตลาดแบบไหนนะครับ เทรดช่วงนี้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยเรื่องแผนเรื่องวิธีการเทรดนะเพื่อนๆมัน มันก็ต้องตอบตัวเองด้วยประสบการณ์นะครับ ก็ถ้าเป็นมือใหม่จริงๆเนี่ยแน่นอนคุณลุยเลย อยากลองระบบไหนลองนะครับ อยากใช้ indicator ตัวไหนเป็นการชี้วัดมาเป็นการตัดสินเพื่อที่จะเข้าออกเนี่ยทำเลยนะครับ ลองมันไปเรื่อยๆนะครับ ประสบการณ์จะ สอนเราเองเนาะเพื่อนๆ ใช้เวลาหน่อยเนาะ มันไม่ใช่ว่าเข้ามาตลาดแล้วพรุ่งนี้รวยหรือสัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีมันมันไม่มีนะเพื่อนๆ อันนี้ผมพูดเลยต้องคิดให้มัน make sense ด้วยนะครับ มันไม่ง่ายนะครับ ตลาดนี้ไม่เคยง่ายก็บอกมาแล้วเนาะ แผนและวิธีการเทรดเนี่ยเรา เราควรที่จะโฟกัสมันนะครับเป็นเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องแรกก่อนก่อนที่จะไปเรื่องต่อๆไปหรือเรื่องอื่นๆเนาะ พอเรียนรู้ทบทวนเกี่ยวกับเทคนิคอลแล้วเราต้องเข้าใจ fundamental ด้วยนะครับเพื่อนๆความเข้าใจการวิเคราะห์นะครับ การวิเคราะห์เนี่ยมันใช้เหตุผลนะครับเป็นตรรกะเหตุผลนะครับใช้หลักฐานนะครับหรือ ข้อมูลในอดีตนะครับมาอ้างอิงนะครับมีการ support เหตุผลนี่คือการวิเคราะห์เนาะ และ การวิเคราะห์เนี่ยมันก็เป็นไปตามด้วยสภาวะ หลายๆอย่างนะครับอย่างที่พูดมาก็เป็นเรื่องพวกปัจจัยพื้นฐานนะครับ fundamental ไม่ว่าจะเป็นพวกเรื่องข่าวนะครับสภาวะเศรษฐกิจนะครับเรื่องแบบนี้เราต้องเข้าใจนะเป็นเรื่องต่อมาหลังจากเทคนิคนะครับ เราต้องรู้นะครับไม่ใช่ว่าไม่รู้ก็ได้นะเนี่ยแน่นอน ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ คิดว่าเทคนิคถูกต้องแล้วนะครับถ้าหากสภาวะเศรษฐกิจโลกหรือสภาวะตลาดนะครับที่เผชิญกับอะไรสักอย่างนะครับอย่างเช่นสมมติว่าโควิดนะครับหรือสงครามอะไรอย่างนี้นะครับหรือข่าวการปรับลดดอกเบี้ยนะครับหรือเพิ่มดอกเบี้ยนะครับเนี่ยเทคนิคคุณก็ไม่สามารถไปต่อได้นะครับถ้าหากคุณยังฝืนถ้าหากคุณยังฝืนกับพวกข่าวพวกนี้นะครับบางคน เทรดทองคำอะไรอย่างนี้คิดว่า กราฟเนี่ยขึ้นไปสูงแล้วเนี่ยต้องปรับตัวเป็นขาลงแน่นอนอะไรอย่างนี้นะครับก็คิดว่าตามเทคนิคอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้อง short ลงมานะครับหรือ sell ทองคำลงมาอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อนๆแต่ถ้ามีข่าวสงครามนะครับหรือความไม่มั่นคงเกี่ยวกับสภาวะของเศรษฐกิจนะหรือโลกใบนี้นะครับแน่นอนว่ากราฟเนี่ยก็ต้องพุ่งขึ้นนะครับทองคำเนี่ยก็ต้องมีการแรงซื้อแน่นอนนะครับเพราะว่าเห็นไหมนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะว่าเราไม่สามารถฝืนกฎข้อใดข้อหนึ่งนะครับของการวิเคราะห์การเทรดนะครับเพื่อนๆอยากจะให้เข้าใจในการวิเคราะห์นะครับ เนาะเพราะว่าถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้นะครับมันก็เหมือนเราอาจจะเสียโอกาสเสียเปล่านะครับเพื่อนๆฝืนตัวเองอยู่นะครับเพื่อนๆเหมือนอย่างตัวอย่างที่ที่เล่าให้ฟังนะครับบางคนก็ยังฝืนที่จะ เซลลงมาอะไรอย่างนี้นะครับคิดว่าขึ้นไปขึ้นไปมากแล้วนะครับราคาปรับตัวขึ้นไปสูงมากแล้วเนี่ยต้องย่อแน่นอนต้องปรับตัวลงแน่นอนต้องกลับตัวลงแน่นอนมัน <laughs> บางทีก็ฝืนนะครับฝืนจน จนเขาเรียกว่าหลอกตัวเองนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ ต้องแพ้ตลาดนี้ไปนะครับเพื่อนๆแน่นอนเนาะก็ถึงบอกไงครับว่าชนะตัวเองยังไม่ได้เนี่ยจะไปชนะตลาดเนี่ยไม่มีทางแน่นอนนะครับอยากจะให้เข้าใจความเข้าใจการวิเคราะห์นะครับหรือเกี่ยวกับเรียนรู้เรื่องพวก Fundamental ต่างๆนะครับในสินทรัพย์ที่เราเทรด เมื่อทบทวนเทคนิคนะครับ Fundamental มาแล้วเนาะผมอยากจะพูดถึงเรื่อง Emotion นะครับหรืออารมณ์เนาะวุฒิภาวะ ต่างๆนะครับจากที่เราได้รับผลกระทบจากตลาดนี้เนาะ แน่นอนว่าอารมณ์หลักๆนะครับอารมณ์ที่เป็นตัวต้นเหตุเลยก็คือความโลภกับความกลัวนะครับมีแค่สองอย่างนี้นะครับถ้ามีอย่างอื่นก็เหตุก็มาจากสองตัวนี้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าคุณจะโกรธแก้แค้นนะครับดีใจเสียใจนะครับก็มาจากความโลภความกลัวทั้งนั้นนะครับอารมณ์วุฒิภาวะคนเราเนี่ยไม่เหมือนกัน ไม่เท่ากันนะครับ เข้าใจในอารมณ์ของตัวเองก็ไม่เท่ากันอีก เข้าใจ สิ่งต่างๆเนี่ยก็ก็ไม่เหมือนกันเนาะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราอยากจะยืนอยู่ในอาชีพนี้นะครับหรืออยากจะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนะครับเราควรที่จะสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ แน่นอนว่ามันควบคุมไม่ได้นะครับเราไม่ใช่พระอรหันต์เราไม่ใช่ผู้เป็นเลิศผู้วิเศษนะครับที่จะสามารถควบคุมหรือบังคับวุฒิภาวะตัวเองให้ได้ในทุกสถานการณ์ แต่เราควรที่จะทำให้ได้ไม่มากก็น้อย ค่อยๆฝึกไปนะครับ สร้างให้มันเป็นนิสัยนะครับ เนาะน่าจะเข้าใจนะครับว่าการสร้างนิสัยนะครับเริ่มจากเล็กๆน้อยๆมันก็จะเป็น ขยายใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับเป็นอุปนิสัยไปเนาะ และอารมณ์วุฒิภาวะเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับน้ำหนักมากกว่าเทคนิคด้วยซ้ำนะครับเทคนิคเนี่ยเป็นพื้นฐานเป็นเบสแน่นอนว่าทุกคนต้องมี fundamental ทุกคนต้องเรียนรู้นะครับแต่อารมณ์เนี่ย เป็นสิ่งที่เรียนรู้ได้ยากและฝึกทำจริงได้ยากนะครับ ใช้เวลานะครับเพื่อนๆอันนี้ผมพูดเลยว่า เราต้องใช้เวลานะครับในการ เรียนรู้แล้วก็ทบทวนตัวเองนะครับเข้าใจอารมณ์รู้ทันมันเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ยากแต่ก็ควรที่จะต้องทำ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ถึงเรื่องอารมณ์และวุฒิภาวะที่จะเจอในสถานการณ์ต่างๆนะครับ หัวข้อต่อมาเนี่ยความสำคัญเนี่ยไม่แพ้กันจริงๆนะครับคือการบริหารจัดการเงินหรือ money management นะครับการบริหารจัดการเงินเนี่ยถือว่าเป็นข้อได้เปรียบในเชิงเทคนิคนะครับการเทรดก็คือ ถ้าเราควบคุมความเสี่ยงตัวเองได้มี stop loss ที่ชัดเจนได้นะครับยอมตัดขาดทุนเท่านั้นเท่านี้ได้เนี่ย ถ้าหากเราบริหารจัดการได้แบบนี้จริงๆนะครับรวมกับข้อที่ผ่านมาก็คืออารมณ์นะครับมันมันจะรวมอยู่ในจุดนี้นะครับถ้าเราสามารถควบคุมตัวเองได้นะครับยอมเสีย ตามแผนได้นะครับยอมขาดทุนตามแผนได้ถ้าหากเข้าเทรดแล้วก็สามารถ Let Profit Run ได้เนี่ยหรือสามารถทำ Reward ได้มากกว่า Risk ได้เนี่ยแน่นอนว่า ข้อนี้เนี่ยก็เป็นข้อได้เปรียบนะครับเป็นเอทของของเราเลยนะครับเพื่อนๆเป็นข้อได้เปรียบ ในการเทรดในตลาดนี้ได้เลยนะครับผมเคยพูดไปแล้วเนาะว่า Money Management หรือการบริหารจัดการเงินทุนเนี่ย ถือว่าเป็น Holy Grail ในการเทรดเลยนะครับเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงนะครับเป็น เครื่องมือที่สามารถทำให้เราเนี่ยยืนอยู่ในตลาดนี้สามารถควบคุมการขาดทุนและสามารถทำกำไรในตลาดนี้ได้อย่างสม่ำเสมอนะครับก็เพราะเรื่องนี้นะครับสำคัญนะครับต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันด้วยเนาะเพื่อนๆสำหรับการจัดการบริหารจัดการเงินอันนี้ต้องเข้าใจนะครับแล้วก็ทบทวนกันด้วยเนาะว่าเราควรจะทำอะไรนะครับควรจัดการยังไงนะครับอันนี้ต้องรู้ตัวเองนะครับบางคนมีเงินมากบางคนมีเงินน้อยนะครับการบริหารจัดการก็ไม่เหมือนกันแน่นอน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนเรา สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเราไม่เท่ากันแน่นอนมันเป็นเรื่องปัจเจกเราต้องอ่าปรับใช้นะครับเพื่อตัวเองเรียนรู้เพื่อที่จะปรับเข้ากับทุนทรัพย์ของตัวเองนะครับเนาะการบริหารจัดการเงินที่ถูกต้องควรจะเหมาะกับตัวเราเองให้มากที่สุดนะครับ และหัวข้อสุดท้ายในคลิปนี้ทบทวนเริ่มจากข้อแรก Technical นะครับ Fundamental นะครับ Emotion แล้วก็ Money Management นะครับทั้งสี่ข้อนี้สำคัญทั้งนั้นนะครับ และข้อสุดท้ายเนี่ย ก็คือการพัฒนาตัวเองและการปรับตัวข้อนี้นะครับอันนี้ผมขอพูดก่อนเนาะมันเป็นแรงบันดาลใจนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยได้มาทำช่อง YouTube ได้มาทำช่อง Tron Funded Trader เนี่ยก็เพราะสิ่งนี้นะครับผมเนี่ยอยากจะพูดในสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มา ผมอยากจะแชร์ในสิ่งที่หลายๆคนควรที่จะได้รับมันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่ามันถูกต้องหรือว่ามันดีที่สุดนะครับแต่มันเป็นสิ่งที่ผมอยากที่จะทำนะครับเพื่อพัฒนาตัวเองและการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอเนาะเพื่อนๆและผมเชื่อนะครับว่าคนทุกคนเนี่ยที่ติดตามผมแล้วก็ฟังจนมาถึงข้อสุดท้ายเนี่ยแน่นอนว่าคุณเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่พยายามที่จะพัฒนาตัวเองนะครับปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่เสมอแน่นอนเนาะ การที่เราได้ รับฟังสื่อต่างๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเสพเนี่ยมันจะหลอมรวมเป็นเรานะครับก็อย่างที่พูดนั่นแหละว่าฟังอะไรนะครับสะสมอะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับเมื่อเหตุการณ์นะครับผ่านไปนานนะครับสิ่งเหล่านั้นนะครับก็จะออกมาจากตัวเราแน่นอนเนาะเพื่อนๆอันนี้น่าจะพอเข้าใจกันนะครับว่าการพัฒนาตัวเองนะครับและการปรับตัวเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับถ้าไม่ปรับตัวนะครับคุณอยู่ในตลาดนี้ไม่ได้แน่นอนกราฟเนี่ยผันผวนนะครับสภาวะเศรษฐกิจโลกเนี่ยขับเคลื่อนหมุนไปเรื่อยๆนะครับสภาวะเศรษฐกิจไม่ว่าจะเจอพิษด้านเศรษฐกิจต่างๆนะครับสงครามนะครับเรื่องข่าวต่างๆนะครับ มันต้องปรับตัวกันมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ต้องเรียนรู้พัฒนากันมาเรื่อยๆนะครับถึงจะอยู่ในตลาดนี้ให้รอดได้เนาะเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ ถือว่าวันนี้นะครับผมได้มา พูดคุยนะครับมาทบทวนหัวข้อหลักๆนะครับแก่นของวิชาการเทรดกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ถ้าดีไม่ดีนะครับก็อยู่ที่ว่าใครรับอะไรไปนะครับแล้วก็ได้อะไรไปเนาะเพื่อนๆก็ฝากคิดทบทวนตัวเองกันด้วยนะครับเรื่องสำหรับทุกหัวข้อที่ผมนำมาทบทวนแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับใครได้อะไรไปบ้างนะครับก็ฝากมาคอมเมนต์นะครับมาทักทายกันด้วยเนาะเพื่อนๆเพื่อที่จะเป็นกำลังใจนะครับให้ผมได้ทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ